สวัสดีครับ วันนี้กรณีศึกษานะครับ มีสมาชิกมารับบริการหมอคอมมีนัดกับหมอนะครับ เครื่องนี้คือ ASUS TUF Gaming เขาบอกว่าเขากดปุ่ม Windows Logo ปุ่มนี้ไม่ได้อ่าลองกดครับอ้าวไม่เป็นผลจริงด้วย กดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น ผมให้ดูหน้าจอไม่ได้นะครับ ดูแต่คีย์บอร์ดเพราะว่ามันเป็นความเป็นส่วนตัวของเขา แต่ว่าถ้าผมใช้คีย์ที่ใกล้เคียงกันก็คือ Control กับ Escape เท่ากับการกดปุ่ม Windows
Control Escape Search bar Edit Type in text
อ้าวใช้ได้ เนี่ย Search Box Edit Type in Text ใช้ได้อ่ะ
Escape Escape
Escape ไป แต่คราวนี้คราวนี้กดปุ่ม Windows Logo ไม่ได้ครับผม ตอนแรกก็ไปหาข้อมูลมา ก็ช่วยกันในทีม ไอ ที ก็งงๆ ก็เขาก็แนะนำว่าให้ใช้ไฟล์ตัวหนึ่งจาก Microsoft กดแล้วก็ Restart กดเพื่อให้เขาแก้ไข Command Line หนึ่งแล้วก็ Restart ก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็จะไปแก้ PowerShell ก็ใช้ไม่ได้อ่าแต่มีเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันทีมเจ้าหน้าที่ของเราของทางอของเรานะครับ เขาบอกว่านี่น่าจะเป็น Notebook gaming อ่ามีการล็อกคีย์ครับแล้วก็เราก็เพิ่งรู้ใครใครรู้แล้วผ่านนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้คือการ Notebook รุ่นนี้อ่าอาจจะมีรุ่นอื่นล็อกได้ด้วยนะ เขาบอกว่าให้กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Windows ปุ๊บอ่าคราวนี้ลองกดปุ่ม Windows ทีหนึ่งครับ
Search bar Edit Type in text
เนี่ย ได้ปกติแล้วครับ คือมันมีคีย์สำหรับล็อก Windows อ่าเอาใหม่นะครับ
Escape Escape
ถ้าผมกดฟังก์ชันกับปุ่ม Windows กับ Notebook เครื่องนี้อ่าคราวนี้กดปุ่ม Windows แล้วคราวนี้เอาคีย์บอร์ดนอกมาต่อ กดปุ่ม Windows อ่านี่ผมไม่ได้เอามานะ แต่เมื่อกี้ลองแล้ว เอาคีย์บอร์ดนอกมาต่อกดปุ่ม Windows ก็ไม่ได้เหมือนกัน จะเป็นคีย์บอร์ดในคีย์บอร์ดนอกของโน้ตบุ๊กก็ไม่ได้ แต่กดปุ่ม Control กับ Escape
Control Escape Search bar Edit
เนี่ยได้ครับ ผม
Type in text
ได้ได้ยังได้อยู่อ่า
Escape Escape
แต่แต่ถ้ากดปุ่มแค่ Windows ไม่ได้ครับผมจะคีย์บอร์ดนอกคีย์บอร์ดในไม่ได้หมดเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เขาสำหรับเกมเมอร์เขาเลยมีล็อกปุ่ม Windows ไว้ วิธีการคลายล็อกก็กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้แล้วกดปุ่ม Windows หนึ่งทีปั๊บแล้วคราวนี้ลองกดปุ่ม Windows ดูครับ
Search bar Edit
ได้ปกติแล้ว ครับ
Type in text
เรียบร้อยนะครับผมก็
Escape Desktop
เรียบร้อยก็ก็เป็นความรู้ใหม่ก็เลยมาเผยแพร่เผื่อใครไปโดนสองปุ่มเนี่ยเพราะมันติดกันเลยนะครับกับบางรุ่นแล้วเกิดอาการกด Windows Logo ไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณไปล็อกอย่างนี้ไว้นะครับเนี่ยพอล็อกไว้อ่าล็อกคราวนี้ล็อกปุ๊บคราวนี้เราจะกด Windows X
S
Windows อ่า S ได้ไง X สี่ X
X
เนี่ย
X X
Windows M Windows อะไรก็ตาม Windows I กดไม่ได้เลยเพราะล็อกไว้ แต่ถ้าเราปั๊บอ่าเราปลดล็อกกดฟังก์ชัน แล้วกดปุ่ม Windows Logo นะปลดล็อกแล้วนะครับ คราวนี้กด Windows X กดได้ละ
Windows X Context Menu Upon Features to move through U Sign out I U
อ่าแล้วกดตัว U U อ่าเครื่องก็จะปิดไปนะครับ โอ เค
Choose.
Desktop window.
ก็ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ลองดูก็ได้เผื่อจะเป็นกรณีเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ